เฮ้
เฮ้
ยสวยเป็นปลาดาวอ่ะไหนขอเป็ดน้องอ่ะต่อไปพี่เบิ้ลทำปลานีโม่บ้าง
ย
ว้าว เป็ดน้อย ปลานีโม่ ปลาหมึกแล้วก็ปลาดาว ฝีมือไบเบิ้ลเบลล่าแล้วก็หม่ามีเองค่ะ
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
วันนี้เราจะมาเล่นทรายวิเศ
จะมาเล่นทรายวิเศษ
ษหรือ
ทรายวิเศษ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ค่ะ
หรือ
มันไม่ใช่ทรายวิเศษนะคะ เขาเรียกว่าทรายยืดได้ค่ะเด็กๆ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะยืดได้จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ
มันยืดได้จริงๆ ขอแกะ
อันนี้มันเป็นสีฟ้าแต่ว่ามันมีรอยขาดแล้ว เดี๋ยวมามีอ่ะจะลองแกะดูเลย ดูว่ามันยืดได้ตามที่เขาโฆษณาหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆอดใจรอก่อน มามีขอ ขอเทแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือออกไปก่อนค่ะ นี่
หมดแล้วจะเป็น
ไม่รู้ว่าจะยืดได้จริงหรือเปล่านะคะ
ว้าว
เดี๋ยวกันนะ
ลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย
อืม ลองหน่อยสิ ลักษณะมัน เอ้ย มันก็มีความ มันไม่ มันยืดไหมคะเด็กๆ
นี่
มันไม่ค่อยยืดนะ
มันไม่ยื ดมันเหมือนกับ
มันก็ร่วนๆเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ
มันเหมือนกับทรายธรรมดาธรรมดา
อ่า นี่เราจะต้องปั้นมันอย่างนี้ก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยแล้วมัน ใครบอกว่ามันไม่ติดมือ ติดมือนะคะ สงสัยเราซื้อของปลอมมาหรือเปล่าลูก ดูนะ เราดูว่ามันจะยืดไหม
ไม่ยืดครับ
ไม่ยืด ร่วนลงมาอย่างนี้เลยอะ จริงๆแล้วคือมันต้องยืดนะคะ หรือว่ามันนานเกินไป
แถมเย็นด้วยครับ
เออ เนี่ยจริงๆอ่ะ เรามามีดู
แถมเหนียวด้วยค่ะ
มามีดูในคลิปอ่ะ มันต้องยืดนะ เนี่ยไม่ยืดมันก็ลื่นๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวต้องลองดูไอ้สีชมพูดูนะคะ เนี่ยไม่ยืดเลยอ่ะ
อ่า
โอ้ยเฟลมาก
เย็นมาก
โอเค งั้นเดี๋ยวมีจะลองแกะสีชมพูดูนะ ดูนะ สีชมพู เผื่อว่าสีชมพูมันจะยืด
มี มันเป็นเหมือนทรายเราต้องเอาน้ำมาลดมันมันถึงจะยืดได้
หรอ มันเป็นทรายแบบนี้มันจะไม่ลดค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมีจะลอง อันนี้มันจะเหมือนกันไหมดูสิ อ่า
โอ้เย
เดี๋ย็วนะ
นมีก้อนก็มีอย่าเพิ่ง
อ่าเย็นที่สุดใน
อันนี้ก็เหมือนกันเลยอ่ะ มันไม่ยืดเหมือนในที่เขาโฆษณาเลยอ่ะ สงสัยหมามิจะซื้อของปลอมมา พี่ พี่เบล พี่เบลห้ามสะบัดสิคะ เออ เราต้องแบบนี้ก่อนนะคะเด็กๆ โอ้ มันไม่ยืดจริงๆค่ะ มันไม่ยืดค่ะ ผิดหวังมาก เนี่ยมันไม่ยืด
มี
มันไม่ยืดอะค่ะเด็กๆ ทำยังไงดีเนี่ย
เอามี
งั้นเราก็มาทำกับเครื่องมือที่เราซื้อมาไงคะ
เออ ก็แอบผิดหวังเล็กน้อยที่มันไม่ยืดนะคะ เด็กๆ เนี่ย แต่ว่าไหนๆก็ซื้อมาแล้ว มา มามีก็มีอุปกรณ์ให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ
แกะยังไงอะคะ
เดี๋ยวแกะให้นี่
จะต้องใช้กรรไกรเหรอคะ
ใช่ค่ะ อ่า เป็นชุดขุดทราย เหมือนที่เราจะไปเที่ยวทะเลเลย
นี่ค่ะเพื่อนๆตักได้จริงด้วย
เออ มีอุปกรณ์ตักทรายเอ้ยมีที่รดน้ำด้วยนะ
มีมันขอตัก ขอตักนะครับมี
เดี๋ยวเราจะเอามาลองเทใส่บล็อกดูนะคะ บล็อกเรามีปลาดาว
ปิด
มีเป็ด
ปลาหมึกปลา
โอ้ มีอะไร ปลานิโม
ปลานิโม
อ่ะ
ปลาหมึก
เดี๋ยวลองให้ไบเบิ้ลเบลล่าเทใส่บล็อกบ้างนะคะ
เนาะ
อ่ะ โอเค โอ้โห ตอนนี้เด็กๆกำลังทำปลาดาว พี่ไบเบิ้ลกำลังทำปลาดาว ไหนดูซิว่าปลาดาวทรายวิทยาศาสตร์จะออกมายังไง เอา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 ออกซิปลาดาวของเราดูซิ เฮ้
เฮ้
ยสวยเป็นปลาดาว
ย
อ่ะไหนขอเป็ดน้อง อ่ะต่อไปพี่เบิ้ลทำปลานีโม่บ้าง
ทุกปลาเลย
ขอดู เดี๋ยวมามี่ขอทำปลาหมึกแล้วกัน เห็นเด็กๆทำ มามี่ก็อยากทำบ้าง มามี่จะทำปลาหมึกนะ โอ้โห ทรายเสียดายที่ทรายของเราไม่ยืดนะคะทรายของเรา
แต่ก็ยังดี
แต่ก็ยังดี อ่ะ มีใส่เสร็จละ ปลาหมึกของมามี่อยู่นี่ ออกมาเป็นปลาหมึกไหมนะ โอ้โห ปลาหมึก น่ารักจังเลยอ่ะ ปลานิโม่เคาะเคาะเคาะ
แล้วก็เคาะเคาะเคาะ
โอ้โห โอเค เปิดมาเลย
เย้
โอ้โห สวยมาก เอารอเป็ดของน้องอยู่ค่ะ
จะเสร็จแล้ว
ขอดูเป็ดของน้องสิ ว้าว เป็ดน้อย ปลานีโม่ ปลาหมึก แล้วก็ปลาดาว ฝีมือไบเบิ้ลเบลล่า แล้วก็หม่ามีเองค่ะ แต่เสียดายนะคะเด็กๆ ทรายที่เราซื้อมา มันบอกว่ามันเป็นทรายใส่ไหม มันยืดได้ แต่มันมายืดไม่ได้ค่ะ เห็นไหม มันก็จะร่วนๆแบบนี้เลย
แต่มันผสมสีกันได้มีเขามีไม่เข้าใจคำว่าโฆษณาไงครับ
เนี่ย <laughs> มันเพื่อโฆษณาใช่ไหม จริงๆถ้ายะทรายชื่อยืดได้อะมันจะยืดได้เลย อันนี้มันยืดไม่ได้เห็นไหม มี
โฆษณา
มีจะพยายามยืดมันก็ยืดไม่ได้เห็นไหม เนี่ย นี่ถ้ามันเป็นทรายยืดนะคะ เด็กๆ มันก็เวลาถ้าเราเอาออกมา มันก็จะย
พี่อยากรดืน้ำใช่ปะ
ดแบบนี้ แต่มันยืดได้ไม่เยอะค่ะ ดูปลาดาวของเราสิเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวทำปลาดาวใหม่นะ นี่ค่ะ ลักษณะของทรายไม่มียืดค่ะ
เนี่ย
มีแต่ร่วนอย่างเดียวเลยนะคะ โอ้เอามาผสมสีกันเลยเหรอคะในถังเลยของพี่ไบเบลล่า
ก็มันจะได้สวยๆไงคะ
โอเคไม่เป็นไรถึงมันจะไม่ยืดแต่เราก็ยังเล่นกันต่อได้นะคะเด็กๆโอ้โหแล้วอุปกรณ์ของไบเบิ้ลเบลล่ามีอะไรบ้างอะคะเมื่อกี้มีเห็นมีถังใช่ไหม ถังใส่ทรายแล้วก็บล็อกใส่ทรายด้วย
ที่ แล้วก็ที่ทำให้ทรายเป็นเม็ดเม็ด
ที่ร่อนทรายนั่นเองนะคะอุปกรณ์ชุดนี้เราสามารถที่จะไปเล่นที่ชายหาดได้เลย
ขอเป็ดก่อนค่ะ
อุ้ยเอาเป็ดไปไหนอุ้ยเป็ดหัวขาดแล้วเป็นหัวขาด
เอาเป็ดเอาหัวเป็ดไปทำอาหาร
เอาหัวเป็ดไปทำอาหารซะแล้ว
หนูต้องการหนูต้องการทำปลาดาวเพื่อที่จะเอาไปทำอาหารสีฟ้า
โอ้ปลานีโม
สุดยอด
เนื้อทรายก็จะแน่นๆประมาณนี้เลยนะคะเอ้า
ค่ะปลาที่โม่
ฆ่าปลานีโมซะละเมื่อกี้เพิ่งได้ปลานีโมเอาปลานีโมไปไหนอะครับลูก
เอาหาครับ เพื่อนๆค่ะได้แล้วค่ะ
อ่าไหนคว่ำปลาดาวสิคะ เปิดเลย ว้าวปลาดาวออกมาเป็นปลาดาวที่สวยลายชัดเจนมากๆเลยค่ะ
เพื่อนๆดูนี่ครับผมเพิ่งเอาสี สีชมพูผสมฟ้าครับเฮ้ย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 
โอ้โหเป็น two-tone นะคะเป็ด two-tone เห็นไหมสวยมากพี่เบิ้ล เฮ้ยหัวขาดอีกแล้ว โอ้โห นี่นะคะ
เอาหัวของหัว
ความยืดไม่มีแล้ว ไหนพี่เบิ้ลลองตักใส่เครื่องร่อนสิลูก
ได้ครับ
ปกตินี่ถ้าเป็นทรายธรรมดาตักใส่เครื่องร่อนน่ะมันก็จะไหลออกมาใช่ไหมไหนดูตักดูในทรายนี่มันจะไหลออกมาไหม
หล่น ไม่ค่ะไหลออกมาอยู่ นี่
ง่ายไหลออกมาเพราะมันไม่มีความยืดมันไม่ค่อยมีความยืดแต่มันไหลออกมาไม่ค่อยเยอะค่ะเด็กๆเห็นไหม อ่าใส่อีก
ฝนฝนฝนตกลงมาจงตกลงมา
นี่ค่ะมันก็ตกลงมานิดหน่อยนะคะก็ไม่เยอะ
ฝนเอ๋ยจงตกลงมา
โอ้โหตอนนี้สีชมพูกับสีฟ้าเริ่มผสมกันแล้วค่ะเราผสมสีชมพูสีฟ้าเข้ากันเลยค่ะเด็กๆ
โหมีถ้าเอาสีมาผสมกันมันแข็งมากเลยอ่ะยุบไม่แตกเลย
หรอไหนลองผสมกันสิ
อุ๊ยเนี่ยนี่นี่ดูยุบมันก็เป็นแบบเนี้ย
มันเป็นก้อนๆจับตัวกันเป็นก้อนเลยนะคะ
ฮูรา เอาไม่แตก
พี่เบิ้ลจะทำอะไรจะทำภูเขาเหรอครับภูเขาทราย
ภูเขา ที่ไม่มีวันสิ้นสุด
เอาเร็ว
ปุ๊บ
เทมาเลย โอ้โหดูซิว่าจะเป็น
ต้องใช้แรงมันนะ
รูปถังหรือเปล่านะคะ
สาม
ว้าว
และก็กำลังจะแตกหักครับ
เฮ้ยแตกค่อยๆแตกแล้วเอ้ยน้องไม่เป็นไรค่ะน้องปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมันค่ะ ปล่อยมัน เหมือนเค้ก เหมือนก้อนเค้กเลยเนาะเด็กๆเนาะ โอ้โห ล้มลงแล้ ว
แล้วก็ต้องขอชิ้นนี้
ล้มลงหมดแล้ว
ต้องขอทั้งหมด
โอเคเดี๋ยวต้องให้พี่เบิ้ลกับน้องเบลเล่นทรายกันต่อแล้วนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไบเบิ้ลเบลล่าด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ค่ะ
ค่ะ อย่าลืมกด
อย่าถ้าเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอเล่นทรายก่อนนะ ยังไม่มีทางรอด
อ้า อย่าอย่า
อย่าเช่นชะตา
เด้อ